รถรถมันแรงอยู่นะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all
ชาย พี่ชายขอตังค์หน่อย ไม่มีตังค์ พูดอะไรวะ
เฮ้ย
พี่ชายไม่อยู่นะ
พี่เทนพี่เทนพี่ทินเนอร์รับชอช้างหรือยัง
ไม่
รับชอช้างอ่ะกดปุ่มชอช้างอ่ะ
เออขอตังค์หน่อยพี่ชาย
เฮ้ยไอ้กลับมา
พี่ชายขอตังค์หน่อย
พี่เทนออกเวรไปเล่นกันป่ะ ไปออกเวรไปเล่นกันเถอะ
ขอขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
ไปไปแอร์ดรอปก่อนไปแอร์ดรอป
เปลี่ยนเกงแป๊บล้อก่อน
ปะ
ไอ้ ไอ้นู่นขับรถไม่ได้
ฮัลโหลไอ้บ้าอยู่ปะ
ครับว่าไงว่าไง
ไอ้ดับปะไอ้ดับปะ
เล่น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 ตอนนี้อยู่กันสามคนกำลังไป
มารับหน่อยดิ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
นอ
เฮ้ยปิดซุดซุดไปรับพี่นีโม่ที่สอนอ
สอนอเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออไอ้ซุดกำลังไปซุดเดี๋ยวไอ้ซุดไปรับ นี่เห็นผมใส่ชุดอะไรอ๋อถูกแล้วใส่คัตเตอร์ดี เราไปจอดบนเนินได้หรือเปล่ามีคนอยู่ไหมอ่ะ มีเพื่อนไปอยู่ไหม เราเราไปชิง position บนเนินดีกว่าบนเนินมีคนไหมอ่ะถ้าไม่มีเราเล่นเลย เฮ้ยเราเล่นบนเนินนะเราเล่นข้างบนเขานะ
มีเพนไหมไม่มีเพนอ่ะ
เรา มันมันใช้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฉีดได้ไหมอ่ะหมอเข้าเวรอยู่ปะ
ไม่ไม่ได้เข้าเวรครับไม่ได้เข้าเวร นายกเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้นายก ฮิวฮิวออไม่ใช่เหรอ โอเคโอเค ฮอนนี่อยู่ไหมอ่ะฮอนนี่อ่ะฮอนนี่อ่ะ
ทำเพี้ยอะไร
ไหนไหน
เป็น
เฮ้ย พี่ลี่
ส่งติ้งส่งติ้ง
ไม
นี่ไงตัดเลือด
่โอ้
ไม่มีหิวอ่ะ
ก่อนเลย
ย
มีใครมีเพน
ไม่ต้องแต่เลือดหรอกเลือด
คนเดียวด้วย
เอากันเลยตัดก่อนเลยตัดก่อนเลยเนี่ย
แหละ
พี่ชายแล้วเด็กพี่ชายไปไหนแล้ววะ เอ้ยเพิ่ง
นะครับ อยู่ระดับอยู่ระดับ
ไอปีเตอร์ปีเตอร์ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไปข้างล่าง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 
ว่าปีเตอร์ไม่อยู่ปีเตอร์ตอมอไปแล้ว
โอ้ พอกูจะไปข้างล่าง
ขอให้ขี่จักรยานขอให้ขี่มอเตอร์ไซค์ชนรถ
นายกอยู่ไหนไม่มีเลือดแล้วอ่ะ
โทรเบอร์ศูนย์เลยโทรเบอร์ห้าศูนย์เลย เฮ้ยลืมเปลี่ยนสีกางเกง
มีเพนปะ
มานี่มานี่มานี่
เพไหม เอาเอาเพไปดิเอาเพไปดิเพ ขอหนึ่ง เอวาเข้าดิดิ เข้าดิไอเดีย POTTER เออรู้รู้ว่าอยู่ ได้ ไปก็ได้อ่ะ
โอ้โห
ไอมีเพนบ้าง เดี๋ยวไม่
ยืนอยู่ข้างหลังมึงไอ้ควาย
ใครอ่ะมีเพนเหรอ
เอ้า
เม็ดคิดดูนะ
มึงไม่ได้ใส่หูฟังเหรอวะ
เออ
เออมึน
ไม่ เมื่อกี้ไม่ได้เปิด
ไอโอ๊ตมีขอโอ๊ต ไม่เมื่อกี้กูขอในเกมนะ
ไม่ได้ยิน
มาใกล้ๆมาใกล้
หนวดหน้าหนึ่งหมัด
ๆเฮ้ยเชี่ยผิดอัน
ก็เอาไปดูอ่ะไอฮอนเมื่อกี้มันไปไหนไม่รู้
ห้าโต
บางวันบางวันบางวันเยอะกว่านี้
น้อยกว่านี้
ปกติเราก็มีเท่าไหร่ห้า
แล้วแต่อารมณ์อ่ะแล้วแต่อารมณ์อ่ะ
หลักๆเราหกคนด้วย
ถ้าแบบ
แต่ไม่เยอะ
แต่ถ้าพวกอาชีฮอนนี่มาเยอะนะแบบ
ไม่ไม่แต่อาชีอาชีน่าจะไม่ค่อยกลับมาแล้วมั้งเห็นมันเล่นอ่ะ
ตี
แต่น่าจะ น่าจะมาแค่
มันเป็นเล่นเซิร์ฟอื่นไม่ใช่เหรอมันเล่นเซิร์ฟคอนโทรลบี
แต่น่าจะมาแค่ต่อยตีอ่ะ มันสบีสมันสมันโซฮัมไฮ
เอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
เยสสี่โต และไอ้ไอ้ไอ้ตัวข้างล่าง ทำอะไรอ่ะ
ใ
ไอเค
กูไม่ตีละ
ไปข้างล่าง
คิมเขาเล่นตรงไหนวะ
ถ้าบูปินไม่ถ้าบูปินไม่หายอ่ะ
เร็วจะไปก็รีบไป
ก็ทั้ง
ถ่ายรูปก่อน
รูปไปทั้งแก๊งเลย
โอ้ยมันก็ปล่อยตัวยิงไปเถอะ
วนรูปเลย
เอาไม่ได้เหรอเอ้ยอย่ามาไอ้เหี้ยเหี้ย
ห้ามตี
ถ้าติดก็คือบินหายไปไง
มันโง่ปะวะ
วัววัวต่อยไม่เป็น
ไว้เฮียดันโดนเปิด
วัววัววัวเขาร้องร้อง
ไปตายแล้วมันได้ตายลงไปแล้วเว้ย
ว้าว มันตายไปแล้ว แค่พูดอะไรมันตายไปแล้ว
ขึ้นมาแล้วเว้ย
เออ ถ้าเวลาหมดไปมันตายไปแล้ว
เจ๊ใจเย็น airdrop ยังไม่ลงเฮ้ย
ใส่ก่อนเลยไง
คือคือเราขึ้นมาเหมือนเราถือไม้กันอยู่ทุกคนอ่ะ ขึ้นมาก็
เคียนหน่วยชิบหาย
ไม่คือฟังก์ชันวะไอ้เนี่ย
ไม่เข้า คันเลขเก้าเจ็ด
อยากอยู่ POTTER
ใช่กูเจ็ดเก้าไอ้เหี้ย
เทนเนอร์ชื่อเพน
ไม่รักคนอ่อนครับ
เอ้ยคนลึกแมว ไม่ชอบทำเสียงป้าแบบนี้เลย
อย่างป้าป้าหมิว ป้าหมิวลุงพี
เข้าเอา
เฮ้ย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 
อ้าวหนู
แล้วต่อยทะลุมาถึงกูเฉยเลยเอา
นะ
ไอ้กูยืนอยู่หลังสุดคนอื่นไม่โดนแต่โดนกูอินดี้ไปแต่
จะมาเปลี่ยนกระเป๋านี่หว่า
ทำไมทำไมอ่ะ
เอวามีปูนเอวามีปูน
อุ้ย
เออเก็บไว้เอ้ยไอ้ตุ๊ดเอาเอาปูนไปเก็บเข้าเข้าแก๊งเข้าแก๊งเข้าเข้าเข้า
มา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 นี่มานี่มานี่
มียี่สิบถุง
เลยมันเสียบปูนฟรี
อ่าเก็บไว้เก็บไว้
ไม่ผมมียี่สิบถุงไม่เป็นไร บิลลี่ตาแดงกำดีกว่านั่น
เออเออนี่ไง
บอกเลยบอกเลยยี่สิบถุงไม่ได้จกเองนะฮะเอาไปจากแก๊ง จกเองที่อะไรทุกเสาไฟอ่ะทุกเสาอ่ะ
เออจบจบได้ไงยี่สิบอันอุ้ย
บอกจบได้ไงยี่สิบอันปกติแค่ทุกเสาไปเองไง
รถมันแรงอยู่
เว้ยน้องรถต่อยไม่ได้
คือเอา
ไม่ให้มาเล่นในคนดี
พี่ชายกูลงไปเปิดละพี่ชายกูลงไปเปิดคู่ละไปไป
ไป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 กลับกลับกลับ
เอาตีนมาให้เอาตีนมาให้ไปแล้วจ้า
ไปอ่ะไปอ่ะตายเลยนะ ไม่ไหว
เออ
เออไอประเทศนี้มึงว่าไงดีอะโอเคอะเราเบิ่งกู หรือช่วงไหนจะ
รอก่อนรอก่อนไปมาตอนแรก
วิ่งเหี้ยแล้วไม้มาไงแล้วไม้มาไง
เออไม้เข้าแล้วเหรอ
หยอกหยอก นายก เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้าเกมกูเด้งเลยสัตว์
เน้นเก็บหนึ่งคนเน้นเก็บ
เออ ทาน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 
มันจะไม่มีคนมาแล้วเหรอประเทศเนี้ย
นายกช่วยชีวิตกูนายกช่วยชีวิตกูไอ้ นายกช่วยชีวิตกูไอ้
ที่อะไรกันอยู่
มาเข้าไป
นายกช่วยชีวิตกูไว้กูเกือบตายเพราะพี่บัวลอยกันเลยไปเลยได้ได้เลือดฟรีได้เลือดฟรี
ไอ้บัวลอย
ขี่ได้ไหมอ่ะ ขี่ได้ไหมอ่ะ
ก็แพ้บัวลอยเหรอ
ขี่ขี่ได้ไหม
ไม่โอ้โหเชี่ย เลือดกูน้อยกว่าแล้วอ่ะเมื่อกี้นะน่าจะน้อยกว่า
เดี๋ยวเราก่อนลงไปเราขับรถโดดลงไปเลยได้ปะ
ไม่มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ก่อนไม้ก็ไม่ได้ถือจะขี้หัวใครอะตรงเนี้ย
กูว่าเขาแม่งเก็บชัวร์เล่นเก็บเหมือนเดิมอ่ะ
เก็บอยู่แล้วแหละเราก็ต้องวิ่งก่อนก่อนเราจะวิ่งไปถึงเขาได้ครึ่งหลอดแล้ว
อ่าแล้วเลือดทำไมมึงเลือดไม่เต็มอ่ะไอ้โฟกต่อยเหรอ เฮ้ยเราตัดมอไซค์ก่อนดิเราขี่มอไซค์ก่อนดิเอาเด็กแว้นก่อนเลยเฮ้ยเราเล่นเป็นเล่นเนินข้างล่างก่อนได้นะ
มันไม่
เล่นไปเล่นเนินล่าง
มันสูงไปตรงนี้
เนี่ยเนี่ยเล่นเนินนี้ก่อนก็ได้เนี่ย
ไม่เราต้องลงไปไม่งั้นไม่ทันกูรู้แค่นี้แหละ
เราอะลงค่อยลงที่หลังก็ได้รอเขาบอกก่อน
มันเก็บมันเก็บ
มึงบอกว่าเขาบวกก็คือพวกเขาแล้วนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เขียวมิ้นมาแล้วนี่เขียวมิ้นอ่ะใช่ไหม
ขี่วินมาสองคนเอง
เฮ้ยมีไอแปดด้วยอ่ะพี่ควีนมาแสดงพี่ควีนมา
โคตรแรงอะไอ้แปดอะ
งั้นกูเอาผู้หญิงก่อนกูแค่นี้แหละไอ้บุ๊ก แผนเรา เอาผู้หญิงก่อนเฮีย
อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงอีกข้างหนึ่งวะ แล้วก็เมื่อวานอ่ะได้ยินข้างซ้ายวันนี้ได้ยินข้าง
ใครหายไปวะ วิลลี่หาย
โป๊กไอ้ตม
พี่วีเปิดพี่วีเลย
กูเด้ง
เลยเอาเลย
กูกูโดนกูโดนแบบจับออกประเทศเลย
สี่สิบไปแล้วเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวยื้อให้
เข้าไปแล้ว
อ๋อเข้ามาแล้วเหรอ
คือไงว่าโดนจับออกประเทศ
คือมึงยืนเป็นสี่
ผมมาสองแสน
เด้งไปเลย
จะจะเทพอะไรเงี้ยเลย
ปิดประตูหน่อยแม่
ตีโตมาดิ
เดี๋ยวบัฟมาดิเดี๋ยวหนูจะบัฟมาดิแป๊บนึง
ไอ้โอ๊ต
พี่วี
เฮ้ย
กระเป๋ากระเป๋า
พี่แล้วมันใช้
พี่แล้วพี่เข้ามากลางโดม
แล้วมันใช้โปรฟรีแจกโปร
กูบัฟกูบัฟด้วยกูบัฟได้กิจกรรมเนี่ยแค่นั้นแหละวูฟคิงอ่ะ
ไอ้โอ๊ตกระเป๋าไอ้โอ๊ตกระเป๋าเก็บเหรียญมาด้วยอ่ะมันจะมาเก็บอะไรเก็บไอ้ดับเหรอ
โปรยทาน
ไอ้เหี้ยแล้วอะ
เฮ้ยลืมเปลี่ยนสีรองเท้ากางเกงเหี้ยชมพูเขียว
มันรอเขาโปรยโปรยทานอยู่แหละ
เราไม่เปิดหรอ
เออเดี๋ยวไม่ใจเย็น
เล่นกัน
เปิดแล้วเปิดแล้ว ไปช่วยดิไปช่วยไปช่วย
มาแล้ว
แล้วถ้าเขาขึ้นมาเขาหัว
ไม่แต่ก่อนเก็บมันหกสิบวิไม่ใช่หรอถึงจะเก็บได้อ่ะใช่ไหม
นั่งเก็บอย่างนั้นเลย
ไปดิรอรอรอก่อน
ร้อยตัวบนเนี่ยร้อยตัวบนจะเด็ด
เฮ้ยยิงแล้วน่ะไปดิ กูเปิดแค่นั้นแหละ
เอาเอาเลยเลย
เก็บสเตมิน่าเลยนะ เอาวุ้คิงก่อนวุ้คิงนั่งเก็บคนหนึ่ง
ประกันคนหนึ่ง
เออหดอยู่เลย
อ้าวช่วยด้วย
เลยเฮ้ย เฮ้ยเงินเก็บแล้วโอ๊ต
อะไรเดียวก็จะคน
เก็บไม่ยั้งเลยอ่ะเก็บไม่ยั้งเลยอ่ะ
เอาไปเลยไปเลยพี่พี่เอาเลย เอ้ย
โอ้มันยังไม่ถึงเวลาเปล่า
กูเก็บได้แล้ว
เอ้ยสิบวิ
หกสิบวินะ
เออถึงแล้ว
ตุ๋ยแกงโมกิ๊กทำไมตุ๋ย
ตัวนัว
โอ๊ตเฮีย
วาบวาบ
เอ้ยมีคนเก็บมีคนเก็บ
พวกคนละคนดิทีละคนดิ
ตายตายตายกูที่ตายกูที่ตายกูคนตายคนตายกูคนตายกูคน
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้ เนียนเก็บเนียนเก็บไอ้เนียนเก็บ
เออเออเออ
ทำไมกูต่อยโดนแต่โอวะ
เนียนเก็บอีกหนึ่งเนียนเก็บอีก
ผมมีอะไรในใจแล้ว
ไม่ไม่มึงถอยออกมาถอยออกมาก่อนเขาเยอะ
ใจแล้วจริง
มาก่อนนัวนัว
เฮ้ยแล้วปีนทำไมเนี่ย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
พี่เบียบ
มีมีคนเก็บไอ้โป๊ะโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮียมีคนเนียนเก็บกูเนียนเก็บไงสัตว์บอกใคร
กูโดนสองกูโดนสองกูโดนสองตัดหน่อยตัดหน่อยโดนสองโดนสอง
ไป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 
เก็บเรื่อย
แล้วเหลือสิบสองเหลือสิบสอง
ตายยังวะตายแล้วตายแล้ว
เหลือสาม
โอ้มีคนเนี้ยเก็บมีคนเนี้ยเก็บโอ๊ต
สามกูโดนสามเฮ้ย
ไม่ตัดให้เพื่อนก่อน
ก็เป็นถุงอาหารที่แบบ
โอ้โหกูไม่รู้
เออสวยสวยสวยตัดบนเราไปตายตายบนเราตาย
เอ้ย
ไม่ต่อยเพื่อนไอ้เหี้ย
สองรอบเลยไอ้เหี้ย
นะครับพี่ไปดรอปเก็บไปดรอปตัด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 สวยตัด
ไปตัดไปตัดไป
บุ๊ก
บุ๊กกิ้ง
สวัสดีครับผมเต้เป็นไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับ
ต่อเก็บต่อ
นะฮะเป็นอาหารของทหาร
เอว่าเอาหน่อยว่า
กูเก็บกูเก็บมากูกูบุ๊กกูบุ๊กกู
ครบไม่ได้ครบไม่ได้จะครบยังไง
แค่วัวโอ้โหกูจะตายวัว
ไม่ให้มึงตัดให้เพื่อนมึงเล่นโอ้โหไม่ต้องห่วงเก็บขนาดนั้นเว้ยตัดให้เพื่อนก่อน
เราเราไม่ต้องเก็บเราของเราไม่ต้องเล่นเก็บเลยของเราตีก่อนของเราเน้นนัวไม่ต้องเน้นเก็บ
คนเดียวดีกว่า
เพลงใครวะ
ไอ้โป๊ให้เขาตีกันไป
เนี่ยเก็บเอ้ยบุ๊กคิงไงเก็บแล้วโดนจีบแล้ว
ไอ้โป๊ถอยมาห่างก่อน
กันหน่อย
เนียนๆไปเนียนๆไปเดี๋ยวเขาตัดกันเองเขาตัดกันเองโป๊มึงอย่าไปต่อยดิมึงจะตายแล้วเพื่อน
ไอ้โฟอยู่ไหนวะ
พี่บิ๊กเอาข้างหลังปะ
อ้าว
สวย
เออเหลือคนเดียว
ไม่ทัน
ไปไดมอนด์ด้วย
สาวไปไดมอนด์เขาสาวเก่งปล่อยเลยงั้นอ่ะคนเราน้อยด้วยแหละเรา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 ไม่คือเราเน้นนัวเราไม่ได้เราไม่เน้นตัดให้เพื่อนเลยอ่ะเพื่อนโดนสาวตายหลายคน
เออเราไม่ต้องเก็บเราตัดเลือดมันอย่างเดียวเว้ยเราอ่ะ
ไอ้ไดมอนด์
เราเก็บ
เดียวได้เหรอ
ได้ก็ก็เขาไม่
แล้วไดมอนด์มันเข้าที่หลังด้วยอ่ะ
เขารอตัดอย่างเดียวเขารอเอาที่หลังเลยก็เราหิวกันอะไม่ได้
ไม่แล้วกูไม่ได้เก็บไว้กูนัวอย่างเดียวแค่นั้นแหละกูได้ไปสอง
กูบอกบอกว่ากูเก็บนะไอ้เหี้ยกายตะโกนบอกมีคนยังเก็บทีมหลังกู
จีไอ้เหี้ยกำลังกำลังเลยกำลังเลยเลยครับโดยไอ้โฟก
เฮ้ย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 
ไอ้ยี่มึงเล็งเพื่อนทำไมจะโดน
เก็บไปหน่อย
จะโดนคนอื่นได้ไงไก่มึงเล็งไอ้โฟกจะโดนคนอื่นได้ไง
แบบต่อยกระดกไปหลายคน
อยู่แล้วอ่ะคือจะเสร็จอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะอีโขเว้ยคนยังเก็บ
เยอะ ไอ้เนี่ย ง้างเท้าคือรู้แล้วอ่ะ
น้องมึงครับกูพี่ชายคนรองครับน้อง
แกไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กสามสิบกว่านี่เหรอ
ไอ้บุ๊กลุง
ไอ้เฮียมนตรีด้วยหนึ่ง
มึงขับชนมาอะไรกวาดลานไปอ่ะ เราจะออนไลน์
ก็ถามว่าไปไหม
กูเอง
ไป
ไอ้เหี้ย
เนี่ย รู้ว่าตัวเองขับรถไม่เก่งเบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ยสภาพ
ก็ถึงไม่ชน
เนี่ย
ไม่ใช่ชนไม่ได้
อะไร ไม่แล้วใครล้ม
ตัด
ไอ้ไอ้โฟกยิงเทเซอร์
ไม่ได้ยิงไม่หาย
มันล้มคู่ได้เหรอแกอย่าง
เหี้ย ใช่เหรอ
ว่า
มึงมา
มันยังไม่รู้ตัวเลยว่ามันชนกันมันเออแค่ไหนก็คิดเอาอะ
เอ้า
ไม่รู้เข้าไปต่อป่ะ กูมันน้ำมงน้ำหมักในปุ๋ยหน้าโรงพยาบาลนี่ป่ะ
เออไปไหนต่อโอม
อุ้มไอ้เหี้ยโอ๊ตกลับก่อนกูจะไปเมือง
ไม่ไม่อุ้มปล่อยแม่งเอาไว้เนี่ยแหละ
คนไม่ใช่บอลคนไม่ใช่บอล
ไว้เนี่ยแหละ
เหรอ
โอ้จบแล้ว
เหรอ ไม่ใช่สัตว์ บอดดุดได้ไงอะตรงนี้จอดที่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 ไปไปตรงบอดดิกระทืบบอดตายสัตว์
ไม่ถึงไม้ใช่ป่ะพี่ แล้วบูปินนะ
พี่ออกไม่มาแล้ว
สบายใจไม้ทำไม่ค่อยยากหรอก เสร็จแล้วครับผมผมนั่งทำผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะตีอ่ะ
เฮีย TenNerStriker ทิ้งกูเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มึงมาด้วยกันมึงขับรถทิ้งกูเลย
เรียกมันดิ
ของผ่านอ๋อพี่พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไอโอมเดี๋ยวอุ้มกับไอโอมเอาเดี๋ยวไอโอม
ผมไอตอบ เออไอ้บ้า
ว่าผิดคนแล้ว
ขายได้อ่ะ
เพชรเนี่ย
อ๋อไม่ขายไม่ขาย เอ้ยขายขายครับขายขายเอาตอนเนี้ยมีอยู่ห้าอันเนี่ยเอาไหม
เดี๋ยวแม่งเด็กขี้แค้นนี่ยังบุหรี่ขี้แค้
ปลาวานปลา ตัวใหญ่ใหญ่
กูเนี่ยกูเนี่ยราคาขึ้นไปสามล้านเลยบุ๊ก
จะเข้าปะล่ะขี้เกียจ
ไอ้บุ๊ก
ผมต้องพอดีต้องดูสตอรี่
กูเนี่ยราคาขึ้นไปสามล้านแล้ว
แก๊งเขียวกับแก๊งขาว
ไม่ใช่อันนี้ จี ที บี จี บี แปดแสน จี บี หนึ่ง จี บี สองมีคันเดียวแล้วในตอนเนี้ยรถประมูล
ไป
ครับผมครับ
ไป
ไอซีดิ
เป็นลูก
ก็โดนไปสามล้านสี่อ่ะเอาวะล่ะ
เป็นลูกครอบครัวพอเพื่อน ลูกพี่พี่
ได้ได้ได้
ไม่คนละแม่ป่ะ
เนี่ยโอ้โห
ไหนใครใครใครอะไรอะไรผมใครใครอะไรน้องผม
เป็นอาพี่บิ๊กผมเป็นอาพี่บิ๊กไง
อะไรอ่ะ
เอาพี่พี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวครับไปดีกว่า
ในการในการในการ
ไม่ไม่ผม
ได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะผมบอกว่า
ดี
ทินเดอร์ทินเนอร์
ทินเนอร์
ชื่อเหมือนกาวเลยอ่ะ
ทินเนอร์
เทนเนอร์
เองเองเหมือนกาว
แบบบังเทนหรือแบบบังเทนอ่ะ
เท
เทนแปลว่าเลขสิบอ่ะเทนเลขสิบ
แต่ว่าทินเลอร์
อ่ะฮิตเลอร์เฉย
หรือว่า
หัวว่า
เทเลอร์อ้าว
เฮ้ย
ไม่ไปแล้วเนี่ย
ผบตำรวจวินดี้ขี้เกียจหายไปไหนเนี่ย
คือ
อะไร
ตำรวจวินดี้หายไปไหน
นี่ไง
ตำรวจฮอนนี่อ่ะกระจอกกระจอกเลยอ่ะ
ลูกลูกฮอนนี่เดี๋ยววิลลี่
ฮอนนี่
อ่าเมื่อกี้พูดวิลลี่
โอ้ยจะบอกพูดผิดเลย POTTER ใส่ของผมเปล่า
อุ๊ย ใครคือ POTTER
วิ่งหลบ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 
ชื่อแฮร์รี่
เอ้ยเอ้ยอยาอยาอยาโอ้ยขี่ดังหน่อยขี่ดังหน่อย
ท้อว่ะเหี้ยอยากนอนมากเลย
ดูขโมยรถอ่ะ
อย่าบอกจะไปนี่ไง
ไปนอนไหน
มาดิ
มีเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปามาปะมาปะ
เอ้าลงไปเหรอ เบิกรถ
ไปส่งกู
แล้วนี่ปะเราจะไอ้บุ๊กจะเข้าเวรเมื่อไรอยากอยากไปดู story ต่อปะล่ะหรือจะไปก่อก็ story เดิมอ่ะขาว
ขาวเฮ้ยไปก่อนเขาไม่ไม่ไม่
ไปกลับไปด้วย
มึงต้องเข้าอยู่แล้วเว้ยยังไงเขาจะทำ story ยังไงวะ
ใช่เราเลยต้องเข้าไง
ไปกลับไปไงอ่ะ
จะเพิ่งบอก
เลยปะเนี่ยมึง
ไอ้โฟกไอ้โฟกอยู่ปะเนี่ย
มึงต้องเหมาเรือไป
ก่อนไอ้ยกลัวกูจะตอมอว่ะแล้วสี่ทุ่มค่อยไปแล้วกัน
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะเข้าเวรเนาะ
รู้ป่ะ
มึง breaking story นะ